สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอริสาล่องจ๋ารหัส 001 เพลงที่ 1 เพลงไปโรงเรียน เราชอบไปโรงเรียนทุกวัน ไปด้วยกันสุขสันต์เพลินใจ เราชอบไปโรงเรียนทุกวัน ไปด้วยกันสุขสันต์เพลินใจ เพลงที่สองเพลง ยินดีที่พบกัน พวกเรายินดีที่พบกัน สนุกสุขสันต์ร่วมกันร้องเพลง พวกเรายินดีที่พบกัน สนุกสุขสันต์ร่วมกันร้องเพลง ขอบคุณค่ะ
ดิฉันนางสาวกัลชัยศรีรหัส 003 เพลงที่ 1 หนูชอบไปโรงเรียน ตื่นตอนเช้ารีบไปโรงเรียน หนูพาเพียรเขียนอ่านทุกวัน ตื่นตอนเช้ารีบไปโรงเรียน หนูพาเพียรเขียนอ่านทุกวัน เพลงที่สองเพลงมาเล่นด้วยกัน เด็กๆจ๋ามาเล่นด้วยกัน จับมือกันแล้วกระโดดไปมา เด็กๆจ๋ามาเล่นด้วยกัน จับมือกันแล้วกระโดดไปมา ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกิติยานาบุญค่ะ รหัส 004 ค่ะ เพลงที่ 1 ค่ะ เพลงแปรงฟัน ตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟัน แปรงทุกวันฟันจะสวยดี ตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟัน แปรงทุกวันฟันจะสวยดี เพลงที่ 2 เพลงฝนตก ฝนเอ่ยฝนตก เจ้านกอยู่ในรัง ฟ้าร้องเสียงดัง ลูกฟังน่าตกใจ ฝนเอ่ยฝนตก เจ้านกอยู่ในรัง ฟ้าร้องเสียงดัง ลูกฟังน่าตกใจ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสริญญาดูบามารหัส 005 ค่ะ เพลงที่ 1 เพลงเจ้าแมวน้อยค่ะ เจ้าแมวน้อยกำลังเดินมา มันช่างแส น่ารักจริงๆ เจ้าแมวน้อยกำลังเดินมา มันช่างแสนน่ารักจริงๆ ค่ะเพลงที่สองเพลงผักสีเขียวค่ะ ผักสีเขียวนั้นมีประโยชน์ กินแล้วร่างกายจะแข็งแรง ผักสีเขียวนั้นมีประโยชน์ กินแล้วร่างกายจะแข็งแรง ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวไพลิน ปิ่นพุนพีรหัส 006 ค่ะ เพลงดื่มนมค่ะ ดื่มนมนั้นมีประโยชน์ดีนะ ดื่มทุกวันร่างกายแข็งแรง ดื่มนมนั้นมีประโยชน์ดีนะ ดื่มทุกวันร่างกายแข็งแรง ค่ะ เพลงที่สองนะคะ เพลงนกน้อย นกตัวน้อยบินอยู่บนฟ้า มันกำลังบินล่องลอยอยู่ในลม นกตัวน้อยบินอยู่บนฟ้า มันกำลังบินล่องลอยอยู่ในลม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเนตรภาชื่นจันทร์ค่ะ รหัส 5411101008 ค่ะ เพลงที่ 1 เพลงเดินเดินเดิน เจ้าแมวน้อยเดินไปเดินมา เจ้าหมาน้อยเดินมาเดินไป เจ้าแมวน้อยเดินไปเดินมา เจ้าหมาน้อยเดินมาเดินไป เพลงที่สองยิ้มให้กัน ยิ้มให้กัน ยิ้มให้กัน โลกใบนี้คงแสนสดใส ยิ้มให้กัน ยิ้มให้กัน โลกใบนี้คงแสนสดใส ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณรัตนบุรีค่ะ รหัส 009 ค่ะ เพลงที่ 1 เพลงกระต่ายค่ะ กระต่ายตัวนั้นช่างน่ารักจัง มีตาแวววาวขนขาวฟู กระต่ายตัวนั้นช่างน่ารักจัง มีตาแวววาวขนขาวฟู เพลงที่สองเพลงลูกหมาค่ะ ลูกหมาสามตัวเป็นเพื่อนกัน มันรักกันทุกวันจริงเอ่ย ลูกหมาสามตัวเป็นเพื่อนกัน มันรักกันทุกวันจริงเอ่ย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณเมียงรหัส 010 ค่ะ เพลงที่ 1 นะคะ ผักใบสีเขียวค่ะ ผักใบสีเขียวนั้นมีประโยชน์ กินทุกๆวั ร่างกายแข็งแรง ผักใบสีเขียวนั้นมีประโยชน์ กินทุกๆวันร่างกายแข็งแรง เพลงที่สองนะคะ อาหารดีมีประโยชน์ค่ะ อาหารดีมีประโยชน์คือผักสด เนื้อหมูปูปลามีค่าเอ่ย อาหารดีมีประโยชน์คือผักสด เนื้อหมูปูปลามีค่าเอ่ย ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิติมานาคเสนรหัส 011 ค่ะ เพลงที่ 1 เพลงกระต่ายค่ะ กระต่ายน้อยช่างน่ารักจัง เที่ยววิ่งเล่นอยู่ในป่าใหญ่ กระต่ายน้อยช่างน่ารักจัง เที่ยววิ่งเล่นอยู่ในป่าใหญ่ เพลงที่สองเพลงไปโรงเรียนค่ะ ตื่นเช้ามาโรงเรียนทุกวัน เธอกับฉันเราเป็นเพื่อนกัน ตื่นเช้ามาโรงเรียนทุกวัน เธอกับฉันเราเป็นเพื่อนกัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเรนุการอินกัน รหัส 012 เพลงที่ 1 เจ้าหมาน้อยค่ะ เจ้าหมาน้อยนั้นวิ่งสุขสน วิ่งวนไปแลช่างเพลินตา เจ้าหมาน้อยนั้นวิ่งสุขสน วิ่งวนไปแลช่างเพลินตา เพลงที่สอง นกน้อยค่ะ นกตัวน้อยบินไปบินมา บินไปมาหาอาหารกิน นกตัวน้อยบินไปบินมา บินไปมาหาอาหารกิน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันศรีพรหมพิทักษ์ค่ะปฐมวัย01ค่ะรหัส 5411101013ค่ะ ค่ะ เพลงที่หนึ่งนะคะ เพลง กระต่ายน้อยค่ะ กระต่ายตัวน้อยมีหูยาวเรียว มันชอบเที่ยววิ่งไปวิ่งมา กระต่ายตัวน้อยมีหูยาวเรียว มันชอบเที่ยววิ่งไปวิ่งมา ค่ะเพลงที่สองค่ะท้องฟ้าค่ะ ท้องฟ้าสดใสมองไปไกล นกบินสุขใจบินไปบินมาเอ่ย ท้องฟ้าสดใสมองไปไกล นกบินสุขใจบินไปบินมาเอ่ย ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนพันธ์นาคสารรหัส014 ค่ะ เพลงที่ 1 เพลงสวัสดี
สวัสดี ยินดีที่พบกัน สุขใจพลัน ฉันได้พบเธอ สวัสดี ยินดีที่พบกัน สุขใจพลัน ฉันได้พบเธอ เพลงที่สองเพลง ยินดีที่พบกัน เมื่อเจอกันเราช่างยินดี เราได้มีรอยยิ้มให้กัน เมื่อเจอกันเราช่างยินดี เราได้มีรอยยิ้มให้กัน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนาชูนาวารหัส016ค่ะ เพลงที่1เพลงเป็ดน้อยค่ะ เจ้าเป็ดน้อยนั้นมีสองขาเดินไปมาหาอาหารกิน เจ้าเป็ดน้อยนั้นมีสองขาเดินไปมาหาอาหารกิน เพลงที่สองเพลงสุขใจค่ะ ฉันสุขใจเดินไปกับเธอ เจอกันครั้งนี้ดีใจจังเออ ฉันสุขใจเดินไปกับเธอ เจอกันครั้งนี้ดีใจจังเออ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพุทธาเดชเชิญค่ะ รหัส 017 เพลงแรกนะคะ เพลงกระต่ายน้อยค่ะ กระต่ายน้อยวิ่งไปมา มันมีสี่ขาสีขาวนวล กระต่ายตัวน้อยวิ่งไปมา มันมีสี่ขาสีขาวนวล เพลงที่สองเพลงดื่มนมค่ะ ดื่มนมเยอะๆและออกกำลังกายหน้าแจ่มใสร่างกายสมบูรณ์ ดื่มนมเยอะๆและออกกำลังกายหน้าแจ่มใสร่างกายสมบูรณ์ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุสนาหลำจะรหัส019ค่ะ เพลงที่1เพลงเจ้าเป็ดน้อย เจ้าเป็ดน้อยมันร้องกาบกาบมันอาบน้ำอยู่ในลำคลอง เจ้าเป็ดน้อยมันร้องกาบกาบมันอาบน้ำอยู่ในลำคลอง เพลงที่สองเพลง ดอกไม้ค่ะ เพลงที่สองเพลงดอกไม้ค่ะ ดอกไม้นั้นช่างหอมน่าดม เมื่อสูดดมกลิ่นหอมชื่นใจ ดอกไม้นั้นช่างหอมน่าดม เมื่อสูดดมกลิ่นหอมชื่นใจ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกฤติกาศรีจารหัส 020 เพลงที่ 1 แมวตัวน้อย แมว ตัวน้อยเดินไปเดินมา ช่างน่ารักน่ารักจริงเอ่ยแมวตัวน้อยเดินไปเดินมา ช่างน่ารักน่ารักจริงเอ่ย เพลงที่สองกวางตัวน้อย กวางตัวน้อยช่างน่ารักจริง มันเดินเล่นเดินไปเดินมา กวางตัวน้อยช่างน่ารักจริง มันเดินเล่นเดินไปเดินมา ขอบคุณค่ะ